สนับสนุนโดยเชฟโรเลต อาร์ วี โอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีใหม่สำหรับชีวิตเร่งรีบ เอนฟาโกร เอ พลัส Triple Healthy Guard มี ดี เอช เอ สี่ เท่าให้เขาพร้อมเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง
เฮ้ยไม่รู้พี่พอเขามาได้ยังไง ไม่รู้ว่าคุณพ่อไปคุยอะไรกับคุณอาไว้ ยิ่งหนีก็ยิ่งเจอ
แต่จะหนีใจตัวเองได้หรือเปล่า
ริสา
มาทำไมอะกวิน
สำหรับการทำงานวันแรกของริสาแด่ผู้หญิงที่ทำให้หัวใจของผมเป็นรู
รู้อะไรเหรอ
รูเยิฟ love you
ฮ่าฮ่านี่ตีฉันมาทำงานวันแรกแกไม่เห็นจะถามฉันสักคำเลย
ถามเพื่อเอาอะไรครับ
ดูมัน
ค่ะขอบใจมากนะ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยคนอยู่กันครบจนคิดว่า
ผมเนี่ยอยู่งานสมาคมเลี้ยงรุ่นเลย
เพื่อนเขาจะมาเยี่ยมเพื่อนบ้างนี่ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ผมไม่ชอบอ่ะ
ไปพี่สา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนกันครับ
อะไรอ่ะ
โอ๊ยโทษ <laughs> ไปไหนกันเหรอครับ
ไปกินข้าว
ดีเลยเดี๋ยวผมเลี้ยงเองครับก็ลิสาทำงานวันแรกวันนี้
โอ้ยดีดิจะได้ประหยัดด้วยไปพี่สาไปดิปะ
ไม่เกี่ยวกับแก
อ้าว ลิสาไอ้คนแบบนี้นะขี้ตื่นอย่างเงี้ยอย่าไปรักมันเลยดีกว่าไปเถอะไปเราไปกันเองหน่อยสองคนไป
ผมไม่ขี้ตืดเลี้ยงหมดเลยรักผมนะฮะ
เลี้ยงฉันด้วยใช่ไหม
ได้ผมไม่ใช่คนขี้ตืดงั้นมาเลยครับ
เอาไปไป
ไปกินเยอะๆเลยนะวันเนี้ย
รักผมแล้วใช่ไหม
เออลิสาเห็นกวินเขาบอกว่าจะไปช่วยพ่อบริหารโรงแรมที่เชียงใหม่
แล้วเกดรู้หรือเปล่าว่าเขาจะไปเมื่อไหร่
ก็คงเร็วๆนี้มั้ง
ตั้งแต่เราเรียนจบอะทุกคนก็แยกย้ายกันหมดเลยเนาะแล้วทำไมกวินเขาไปห้องน้ำนานจังเลยอะ
ไปไหนนะ
โอ้
มาทานข้าวสองต่อสองเลยนะครับ
คุณนิพัฒน์จะมานั่งกินด้วยกันไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ ผมทานมาแล้ว เอาล่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ทุกคนก็ทำตามกำหนดที่ผมวางเอาไว้ มีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ ถ้าไม่มี เลิกประชุมแค่นี้ครับ
พี่พอคะ คือวันนี้อะค่ะเรื่องตอนกลางวันริสาขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ชวนพี่พอมานั่งทานข้าวด้วยกัน คือ ริสากลัว พี่พอกับกวินมีปากเสียงกันอีกอะค่ะ
ไม่เห็นต้องขอโทษพี่เลย ปกติแล้วอ่ะพี่ก็ชอบกินข้าวคนเดียวอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
แล้วนี่ริสาจะไปไหนต่อหรือเปล่าครับ ให้พี่ไปส่งไหม
อืม พอดีริสามีนัดกับกฤษแล้วก็กวินจะไปดูหนังกันนะคะ
คุณนิพัฒน์จะไปด้วยกันไหมครับ
ไม่เป็นไรครับพอดีผมมีนัดอยู่เหมือนกันนะครับ อืมถ้างั้น ขอตัวแล้วกันนะครับ ฮัลโหล แพรวาเหรอ เออ เนี่ยไปเที่ยวกันเปล่าว่างหรือเปล่า ที่ไหนก็ได้ไปที่ไหนก็ได้ ตอนนี้แหละ เจอกัน
กฤษปิดคอมเร็ว
อืมโอเค
อืม
ได้ได้
มารับแล้วครับเจ้าหญิง
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย ขนลุก ตัวจริงเหรอครับ เอา ร้อน
ฮัลโหล เฮ้ย ยังมาไม่ถึงอีกเหรอ รีบมาหน่อยสิรออยู่นะ
เออกฤษกวินริสาว่ารีบไปกันเถอะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่ากลับดึกแทนอ่ะอืม
เดี๋ยวก่อน จะไปไหนกันอะ
อ๋อมีอะไรเหรอคุณ
ผมยังสั่งงานไม่เสร็จเลยนะครับ
พี่พอมีอะไรจะสั่งอีกเหรอคะ
พี่มีงานงานอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ เอ้ย
มาแล้วค่ะคุณนิพันธ์ เฮ้ย พี่เกดพี่ลิสาพี่กวินด้วย ทำงานที่นี่กันหมดเลยเหรอคะ
คือแม่ของพี่อ่ะเขาร่วมงานกับพ่อของริสา ก็เลยมาทำงานที่นี่กันหมดเลย
อืมทำไมคุณนิพันธ์ไปบอกตั้งแต่แรกว่าทำงานอยู่ที่นี่กันหมดเลยอะแพรจะได้ไม่ต้องรอเลิกงานแล้วก็มา แพรจะได้มานั่งเล่นตั้งแต่บ่าย
ไม่ต้องเลยสายแล้วนะ
อ้าวคุณแล้วงานที่จะสั่งอ่ะ
เออ ผมลืมไปแล้วอ่ะเออมันไม่สำคัญหรอกช่างมันเถอะ
อ้าว อ้าว
เอ้ยเดี๋ยวยังอยากคุยต่ออยู่เลย
ไม่ต้องเลยนะ จองหนังไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อโอเค งั้นงั้นไปก่อนนะพี่กิต
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดิ คือ คือเราสองคนกำลังจะไปดูหนังพอดีอ่ะงั้น เราไปด้วยกันหมดนี่เลยไหม
ไม่ต้องไปหรอกพี่กิต
เออไม่ไม่ไปก็ได้
เอ้ยต่างคนต่างไปแหละดีแล้วไม่ได้อยากดูหนังเรื่องเดียวกันซะหน่อย ใช่ไหม
ไปเถอะไป
กะล่อน ทำไมผู้ชายเลวๆอ่ะ ถึงชอบกันนัก ฮะ
เธอคือผู้หญิงคนนั้น